สวัสดีครับผมนายสายชนฉิมพาลีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพักทันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีผมได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสิงห์บุรีไปอบรมเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับที่จังหวัดชัยนาท แล้วก็ไปดูงานที่ที่หนองมะมงนะครับไปดูงานที่หนองมะมงเขาประจวบบอกว่าเขาสูงกับเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยสามสิบเมตร เมื่อปีห้าห้าเก้าหกศูนย์นะครับเขาก็ประสบปัญหาภัยแล้งเหมือนกันเลยผมไปดูว่าตอนนี้เขาพื้นที่เขาเนี่ยมีน้ำใช้นะครับผมก็เลยเอากลับมาทำในพื้นที่นะครับมาทำประจวบหมอว่ามาทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับตอนนี้ผมก็ทำในพื้นที่ผมทั้งสิบหมู่บ้านนะครับก็พยายามไปไหนไปเจอชาวบ้านเนี่ยจะแนะนำว่าน้ำเนี่ยมันได้มาจากไหนน้ำเนี่ยมาจากชายคาของที่อยู่อาศัยเรา นะครับก็เลยว่าตรงไหนท้องลุ่มตรงไหนทำตรงนั้นน้ำน้ำไหลบ่าตรงไหนทำตรงนั้นนะครับที่ที่ไปอบรมที่หนองมะที่ชัยนาทมาไปดูงานที่หนองมะมงว่า คือท้องลุ่มตรงไหนทำตรงนั้นนะครับบอกไอ้ที่ตามมาตรฐานของเขาเนี่ยประมาณกว้างเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบกว้างเมตรห้าสิบลึกเมตรห้าสิบนะครับก็ใช้หินเขื่อนลงแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี ลงอยู่จุดจุดกึ่งกลางของบ่อ พอนั่นเสร็จเอาหินเขื่อนลงหินเขื่อนลงไป เหลืออีกประมาณสามสิบเซนพอเหลืออีกสามสิบเซนก็เอาผ้ามุ้งเขียวนะครับ ปูปูเพื่อปูนที่จะลงไปตามก้นบ่อนะครับเพื่อกรองน้ำถ้าเกิดน้ำไม่ไหลหรือน้ำตันหรือน้ำมันไม่ไหลลงไปเราก็รื้อหินเกล็ดออกมาทำความสะอาดผ้ามุ้งเขียวกับหินเกล็ดเพื่อให้สะอาดเหมือนเดิมน้ำก็จะไหลเหมือนเดิมนะครับทีนี้ก็ช่วยบรรเทานะครับช่วยบรรเทาในพื้นที่ได้ใน ในระยะหนึ่งนะครับที่ว่าในทำในจุดนี้นะครับก็แก้ไขปัญหาให้ภัยแล้งกับชุมชนได้ตอนนี้นะครับในตำบลผมเนี่ยขุดไปแล้วเนี่ยพันพันห้าร้อยกระบอกนะครับพันมาช่วยช่วยชาวบ้านที่ลงทำการเกษตรนะครับก็ประจวบเหมาะก็ทำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูพื้นที่ที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินว่าทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับก็ ตอนนี้ก็จะเริ่มมาทำสาธิตการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับทีนี้ว่าในพื้นที่ผมเนี่ยตอนนี้ เราทำธนาคารน้ำใต้ดินไปเป็นบางส่วนแล้วระดับทั้งสิบหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็ คือตอนนี้ได้ผลผลิตจากการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่ผ่านมานะครับก็มาต่อยอด นะครับคือพื้นที่พื้นที่ตัวนี้คือพื้นที่ของหมู่ที่สองคือสมัยที่ ที่ผมเข้ามารับนายกใหม่ๆประมาณสี่ สี่แปด สี่เก้านะครับน้ำตรงนี้จะท่วมหมด นะครับก็เลย ที่ได้ วัตถุประสงค์ก็คือทำธนาคารน้ำใต้ดิน แต่นี้คือชาวบ้านก็ทำการเกษตรแต่นี้คือที่ผมจะมาถ่ายทำตัวนี้มาทำเนี่ยคือมาทำเศรษฐกิจพอเพียงของลูกบ้านนะครับในเขตหมู่ที่สองตำบลพักทัน ก็มีมีที่ห้าไร่ก็เลยทำเศรษฐกิจพอเพียงของตามพระราชดำริของในหลวงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับก็ตอนนี้ก็ คือวัตถุประสงค์ที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินตัวนี้คือมันก็สำลิดขึ้นมาอย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่าที่สมัยที่ตอนหน้าแล้งเนี่ยน้ำเนี่ยประมาณจาก ผิวดินลงใต้ดินเนี่ยประมาณสี่วาสองศอกนะครับตอนนี้น้ำน้ำตอนนี้น้ำใต้ดินก็ขึ้นมาประมาณสามวา นะครับขึ้น กระเตื้องขึ้นมาประมาณวากว่าๆนะครับของในพื้นที่ของตำบลพักทัน และในขณะเดียวกันนะครับก็ จะมาแนะนำที่ชาวบ้านเขายังไม่ได้ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็ตอนนี้คือว่าจะมาทำธนาคารน้ำใต้ดินที่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของในหลวงพ่อหลวงของเราของรัชกาลที่เก้านะครับชาวบ้านเนี่ยต้องมีส่วนร่วมกับชุมชน นะครับเราก็ทีนี้ว่าจะไม่ จะมาพึ่งทางภาครัฐหรืออบตแนะนำตลอดนี่ก็ไม่ใช่ทีนี้มันก็จะเป็นปากต่อปากนะครับปากต่อปากของชาวบ้านว่าการทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยได้ผลประโยชน์ยังไง ตอนแรกๆชาวบ้านจะไม่รู้จักนะครับเรื่องการทำทำธนาคารน้ำใต้ดิน ผมก็เลยไปบรรยายไปไป present ให้แต่ละทุกหมู่นะครับการการการจัดทำแผน พัฒนาของท้องที่นะครับของในตำบลพักเราของตำบลพักทันของเรานะครับก็เลยแนะนำนะครับแนะนำเขาก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจ ต้องให้เขาทำเอง นะครับเราก็เป็นเป็นพ่อ เป็น วิทยากรบรรยายให้กับชาวบ้านนะครับเขาก็ได้รู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับก็วันนี้ก็คือมาแนะนำให้ น้องนะครับน้องที่ มีความคิดที่มีความคิดที่ดีนะครับว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงของในพื้นที่ก็เลยมาทำธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่นี้นะครับเดี๋ยวก็อีกสักพักนึงก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววราพรเพชรรักษ์ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสาม หมู่สอง ตำบลพักทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ที่บ้านทำการเกษตร ที่ที่ผ่านมาเกิดภัยแล้ง แล้วก็เกิดน้ำท่วมขัง คือหนูต้องการน้ำไว้ใช้ในการในการทำเกษตร ก็เลยได้รับคำแนะนำจากท้องถิ่นจากอบต.พักทัน ให้ทำธนาคารน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ แล้วก็ระบายน้ำท่วมขังที่เกิดจากหลังคาบ้านหลังคาโรงเรือน หนูก็มีความภูมิใจ ที่ได้เดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ได้ทรงพระราชทานไว้
เอาละครับก็นี่ก็เริ่มดำเนินการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็มีผู้นำ ชุมชนนะครับผู้ผู้ใหญ่บ้านนะครับมีสองหมู่นะครับก็มีผู้ใหญ่ธวัชชัยดิโสตะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ประดิษฐ์โภควัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลพักทันนะครับก็มาช่วยกันทำธนาคารน้ำใต้ดินที่หมู่ที่สองก็ใช้ชาวบ้านนะครับมาช่วยกันว่าการเริ่มดำเนินการการทำธนาคารน้ำใต้ดินก็เนี่ยคือจะเอาหินครับหินที่ ที่ชาวบ้านที่ทุบไปแล้วหรือเศษอิฐเศษพังอะไรมาทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็มันเป็นนโยบายของผู้ว่าด้วยนะครับคือไม่เอาห่วงยางหรือขวดน้ำที่ใส่ไปก้นหลุมก็เพื่อกลัวจะเป็นพิษระยะยาวนะครับก็ประมาณสามที่สี่สิบปีนะกลัวจะเป็นพิษก็เลยเอา แนะนำให้ชาวบ้านนะครับเอาหินหินที่พังที่ใช้ไม่ได้แล้วก็มาทำธนาคารน้ำใต้ดินอันนี้ก็เริ่มทำเป็นจุดเริ่มเริ่มแรกนะครับก็ตอนแรกผมบรรยายไปแล้วว่าเตรียมบ่อเนี่ยลึกเมตรห้าสิบยาวกว้างเมตรห้าสิบนะครับก็ได้ตรงนี้ก็ดำเนินการนะครับช่วยกันนะครับก็ที่ทำที่เศรษฐกิจชุมชนของหมู่ที่สองนะครับตามพระราชดำริของพ่อหลวงของเราคือรัชกาลที่เก้าแกดำริไว้ว่าให้ชาวบ้านทำเศรษฐกิจพอเพียงก็เอิญประจวบเหมาะก็มาทำธนาคารน้ำใต้ดินตรงเขตหมู่ที่สองอีกหนึ่งจุดครับ โอเคเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเข้าไปเอาอีก แจวเลยแจวเลย
ใหญ่ไปอีกเดี๋ยวดินมันไหลเข้ามา
ก็ปิดได้เลยนะ
อ่าโอเค
พอพอ จะไปบ้านหลังตะเหนียม
ทีนี้ขอบ
รับตาไปด้วยเพราะว่า
อ่า เอาใส่ถุงปุ๋ยมาโรยแถบนี้ก่อนนะ
บ้านเราก็เราก็เหวี่ยง งวดที่แล้วไงนายกเขาไปทำพิธีน้องชมพู่อะไรเนี่ย
ครับทุกพื้นที่นะครับการทำธนาคารน้ำใต้ดินทุกพื้นที่เนี่ยในในบริเวณในในหมู่บ้านหรือในครัวเรือนเราเนี่ยสามารถทำได้ทุกพื้นที่นะครับก็ ต้องขอเชิญชวนชาวจังหวัดสิงห์บุรีทุกคนนะครับที่ เรื่องการทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับทำไม่ยากครับทำง่ายๆครับแต่ให้ คือเอาวัสดุที่เหลือใช้ในชุมชนในตำบลเราเนี่ยเราก็สามารถทำได้ในครัวเรือนนะครับก็ช่วยกันนะครับก็จะให้ไม่เกิด ปัญหาภัยแล้งในจังหวัดสิงห์บุรีของเรานะครับเราต้องช่วยกันครับ